你好 สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน กลับมาพบกับเหล่าซือในวิชาภาษาจีนอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องท้องฟ้ากันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนคำศัพท์กันได้เลยค่ะ 天 แปลว่าท้องฟ้านะคะ พูดตามเหล่าซืออีกรอบนึงนะคะ 天 คำต่อไปนะคะ 太阳 แปลว่าดวงอาทิตย์ค่ะ พูดตามเหล่าซือรอบนึงนะคะ 太阳 คำต่อไปนะคะ 月 แปลว่าดวงจันทร์ค่ะ พูดตามเหล่าซือรอบนึงนะคะ 月 ต่อไปเลยนะคะ 云 แปลว่าก้อนเมฆค่ะ พูดตามเหล่าซือรอบนึงนะคะ 云 คำต่อไปนะคะ 星 แปลว่าดวงดาวค่ะ พูดตามเหล่าซือรอบนึงนะคะ 星 มาดูคำสุดท้ายกันเลยนะคะ 彩虹 แปลว่าสายรุ้งค่ะ พูดตามเหล่าซือรอบนึงนะคะ 彩虹 เรามาอ่านคำศัพท์พร้อมกันทั้งหมดอีกรอบนึงนะคะ 天 ท้องฟ้า 太阳 ดวงอาทิตย์ 月 ดวงจันทร์ 云 ก้อนเมฆ 星 ดวงดาว 彩虹 สายรุ้งค่ะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนคำศัพท์ภาษาจีนของเหล่าซือด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เหล่าซือขอลาไปก่อน 再见 บ๊ายบาย。